ทุกคน สวัสดีค่ะ มีใครบ้างที่อาศัยอยู่ในต่างแดน แล้วประสบกับปัญหาในการหาซื้อวัตถุดิบมาทำอาหารไทยได้ค่อนข้างยาก หรือหาได้ราคาก็ค่อนข้างแพง เปิ้ลเองก็เป็นคนหนึ่งที่ประสบปัญหานี้เช่นกันค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันการหาซื้อวัตถุดิบไทยๆจากในต่างแดน เช่นร้านขายของชำในเอเชีย ถือเป็นแหล่งตลาดอาหารออนไลน์ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในปัจจุบันสำหรับคนไทยที่อาศัยในต่างแดน เพราะจะมีวัตถุดิบไทยให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเนื้อปลาหรือผักสด อย่างข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่ใส่ลงไปในท้องปลา เปิ้ลสั่งซื้อมาจากร้านที่ขายสินค้าไทยในเกาหลี เขาจะขายทีเป็นกิโลกิโล พอได้มาก็เก็บเอาไว้ในช่องฟรีซเพื่อจะได้เก็บไว้กินได้นานๆ แต่ก็ใช่ว่าจะสามารถหาซื้อได้แทบทุกอย่าง เพราะบางอย่างที่หาซื้อไม่ได้จริงๆ เราก็ต้องใช้วัตถุดิบที่หาได้จากในครัวต่างแดนผสมผสานกันไป เปิ้ลมองว่านี่ก็เป็นความสนุกสนานอีกอย่างหนึ่งของการทำอาหารไทยในต่างแดน ที่เราจะสามารถปรับเปลี่ยนวัตถุดิบไปตามสถานการณ์ เพราะเราจะได้ลิ้มลองความอร่อยของอาหารไทยที่ทำมาจากวัตถุดิบที่หาได้ในต่างแดน การทำอาหารสำหรับเปิ้ลไม่ใช่แค่เตรียมทำเสร็จแล้วก็กิน แต่ยังเป็นการเรียนรู้และพัฒนาทักษะการทำอาหารให้กับตัวเองไปด้วย ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ชอบทำอาหารหรือไม่ก็ตาม ลองให้โอกาสตัวเองดูในการพัฒนาทักษะด้านนี้ดูนะคะ อาจเริ่มจากลองทำเมนูที่คุ้นเคยหรือเมนูใหม่ๆ แล้วคุณจะค้นพบว่าการทำอาหารไม่เพียงแค่เป็นกิจกรรมที่ทำแล้วสนุกสนานเท่านั้น แต่ยังเป็นการพัฒนาทักษะใหม่ๆให้กับตัวเองอีกด้วย กดติดตามเปิ้ลไว้นะคะ แล้วเราจะพัฒนาทักษะการทำอาหารไปด้วยกัน คลิปความอร่อยแบบนี้ยังมีเพียบอย่าลืมกดติดตามกดใจเม้นแชร์เซฟคลิปแล้วเก็บเอาไว้ทำตามกันนะคะ